ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ห้าสิบลดลงมาเหลือตอนนี้สี่สิบหกแล้วค่ะ
ผอมมากเลยพี่ต้อม่
<laughs> ใช
ทำยังไงคะ
หืม
พี่ต้อมทำยังไงเอ่ยคะพี่ต้อม
ทำ ทำยังไงเหรอคะ เขาก็ต้องมีของดีแต่เดี๋ยวค่อยบอกได้ไหมคะ <laughs>
อ๋อ ค่ะแต่ว่าใดๆขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เรื่องใบหน้าพี่ต้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอใจหรือยังเอ่ย
พอใจหรือยังเอ่ย ถ้าถามว่าพอใจหรือยังก็ อืม มันก็คงจะค่อยๆยุบค่อยๆอะไรไปตาม ไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยบอกกันอีกทีแล้วกันว่าเรา เราจะต้องแก้ไขอะไร มีจุดบกพร่องอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อันนั้นก็ขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
ค่ะแต่สบายใจยังคะพี่ต้อมตอนนี้
สบายใจหรือยังก็ยังหรอก ยังหรอก ยังหรอก มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า เอ่อ มันก็ติดอยู่อะเนาะ อืม เอาเป็นว่าง่ายๆตอนเนี้ย ถ้าเสิร์ชชื่อรัชนีกรพันมณีไปอะ หนูจะเจอไหมรูปสวยๆอะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว มันขอความ มั่นใจขออะไรใดๆตรงนั้นกลับมาก่อนเนาะ อืม
ก็ก็อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ที่มีมีการพูดคุยกันเรียบร้อยไหมคะหรือว่าก็ยังแบบยังไม่ตอบกลับมาหรือไงคะ
ยังค่ะ ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรืออะไรใดๆกลับมาเลย ก็ ก็ไม่เป็นไร <chuckles> อืม ก็คงไม่ได้คุยแล้ว
จะมีการดำเนินการยังไงไหมคะ
มันจะฟ้องร้องไหมพี่อันถาม
จะฟ้องร้องไหม
ก็ ขออีกนิดนึงแล้วกันค่ะ อีกนิดนึงให้แบบ อะไรหลายๆอย่างเข้าที่ก่อน แต่คิดว่าก็คงจะต้องมีค่ะ ถามว่าจะต้องแก้ปัญหาอะไรใดๆกับชีวิตกันไหม ก็ ก็คงต้องมี
เพราะเหมือนชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะพี่ต้อม
อืม เปลี่ยนมาก เปลี่ยนแบบ เอาเป็นว่ามีแต่คนบอก โอ้โห ดราม่า ดราม่า ตั้งแต่อยู่วงการมา สามสิบ กว่าปีเนาะ เออ อันเนี้ยถามว่าเป็นดราม่าที่สุด ดราม่าที่สุดค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นดราม่าชีวิตคู่หรืออะไรใดๆทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนไปได้เองตาม ตามเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ดราม่าอันเนี้ยของเราเนี่ย ซึ่งเขาเคยเขียนมาไว้ว่า โอ้โห เราจะต้องแบบ เราจะสวยนะ แล้วจะสวยกับเราไปถึงแบบตลอดชีวิตของเรา ไอ้ประโยคเนี้ย ใช่ค่ะ มันติดไปกับ กับเราตลอดชีวิตเหมือนกัน ซึ่ง มันก็ต้อง อืม อาจจะต้องมีการแก้ไขอีก แต่ก็ไม่รู้อีกว่ามันจะต้องอะไรยังไง
ค่ะแต่น่าจะจบกันได้ดีไหมคะแบบว่าไปทาง สมมุติอะแก้ไขแก้ไขให้รักแล้วก็แบบไม่ติดใจกันอะไรเงี้ย
แก้ไขให้แล้ว ไม่ค่ะ ไม่กลับไปแน่นอนค่ะ ถ้าแก้ก็คงไม่แก้ที่นี้ เพราะว่าเรา เรา เราไม่เชื่อใจแล้ว เราไม่มั่นใจแล้ว อืม
เห็นบอกผมก็มีปัญหา
อุ๊ย ไปรู้จากไหน <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
มันมันเอาเอาจริงๆมันไม่ขึ้นเหรอคะพี่หรือว่าไงเอ่ย
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น อืม
เจ็บตัว ฟรีด้วย
ใช่ อืม
ถ้าหนูหนูควรรบกวนถามพี่ต้อมว่าเข็ดไหมคะกับการแบบอย่างนี้เลย
เอ่อ เข็ดนะ เข็ดกับการที่เหมือนแบบคุยอะไรแล้ว แล้วมันไม่ มันเหมือนแบบไม่ลงตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่จริงๆถามว่าไม่ลงตัว มันก็ลงตัวนะ แต่เราก็เลยไม่เข้าใจว่าโดยสัญญาทั่วไปหรืออะไรใดๆที่คนอื่นเขาทำ ทำไมทุกอย่างเขาลงตัวหมด แต่ทำไมที่นี่เหมือนแบบ เอ๊ะ คุยไม่รู้เรื่องกันหรือยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทุกคำก็อ้างแต่สัญญาสัญญา จริงๆแล้วคนทำสัญญาเนี่ยมันต้องมีกันสองฉบับใช่ไหม คนละฉบับ อืม แต่ถ้าสัญญามันไม่เหมือนกันก็หมายความว่าเราคงทำกันคนละฉบับ อันนั้นก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเขาให้เรารอระยะเวลาไหมคะพี่ต้อมว่าเอออีกกี่เดือนมันจะเป็นยังไงสวยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงจะสวยนะใจเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ออกมาพูดตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องความสวยหรือไม่สวย ถ้าเกิดว่าได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้น คือเราพูดเสมอว่า เอ่อ คลิปหรืออะไรที่เขาลงข่าวไปเนี่ย มันเร็วเกินไปก่อนเวลาอันควร จริงๆแล้วมันควรจะสวยแล้วก็มาเป็นแบบ before after ไม่ใช่แบบโหคุณลงเร็วจนเกินไป ลงตอนที่เรายังไม่มีสติ สัมปชัญญะครบ นอนตายเป็นผักอยู่อย่างนั้นมันก็ มันก็ไม่ควรลงไหม อืม
มันมันติดตรงนี้
มันติดตรงนี้ ภาพลักษณ์เราเสีย แล้วก็เอาง่ายๆอย่างที่พี่บอก พี่บอกอะ อย่างเราเซิร์ชชื่อว่ารัชนีกรพันมณีไปอะ มันไม่มีแล้วนะ รูปสวยๆที่คือรัชนีกรที่เราแม่งสร้างมา สามสิบ กว่าปีอย่างเงี้ย มันหมดแล้ว มันคือรูปของใครก็ไม่รู้ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นให้มันเกิดประเด็นให้มันเป็นสาเหตุ ซึ่งตัวเราเองไม่ได้มีปัญหากับน้องคนนั้น
ค่ะ
ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับน้องคนนั้น แต่ตอนนี้น้องคนนั้นลุกขึ้นมามีประเด็นกับเรา ซึ่งเรา เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกัน คุณไม่ได้มีอะไรกับเราเลย อืม คนที่มีอะไรกับเราควรต้องคุยกับเราด้วยซ้ำ แต่ไม่คุย
ผิดหวังไปเลยเนาะพี่ต้อม
มันรู้สึกว่ามันจะว่าผิดหวังก็ใช่ มันเสียใจและน้อยใจมากกว่านะ กับการที่แบบคนเราไม่เคย เขาไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าอะไรมันคืออะไร ฟัง ฟังความแล้วก็ไปตีเอาเป็นโจทย์อะไรที่แบบมันใหญ่โตจน เฮ้ย มันไปกันใหญ่แล้ว จากที่พูดเรื่องจริงแค่นิดเดียว เอาอย่างนี้ดีกว่า แค่นิดเดียว แต่ทุกคนมันไปตีความกันแบบหมด แล้วเขาก็เอาเป็นว่าอาจจะพูดประโยคที่ให้คนอื่นตีความไปในแง่นั้นด้วย แต่ไม่มีใครเลยที่คิดว่าอยากจะฟังจากเราจริงๆ หรือว่าใช้ความคิดวิเคราะห์หรือแยกแยะจริงๆว่ามันคืออะไร จากโอเคที่เราเคยเห็น โอเคภาพที่มันออกไปตอนต้นว่าเออมันเป็นอย่างนี้งี้นะ เราก็เออช่างมันเถอะ คนคงไม่ได้เชื่อขนาดนั้น ถูกไหม เพราะว่าแฟนละครคงจะเห็นบ้างว่าหน้าจริงๆที่เราผ่านมาเนี่ยที่เราออนในทีวีเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคืองักอย่างที่เราเห็นในในภาพจริงๆที่มันมีกรามใหญ่ๆ มีฝ้ามีกะมีห้อยลงมาอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เราก็คิดว่าเออคนเขาหลายๆคนไปดูก็คงจะคิดได้วิเคราะห์ได้ว่าเออมันมันมันจริงมันเท็จแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นแบบเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่มันน่ากลัวแบบถึงขั้นว่าแบบ ตอแหละบ้าง <laughs> เอ่อ รักษาไม่ใช่รักษา สามสิบ บาทนะ หรือว่า เอิ่ม ไม่ใช่ อะไรนะ รักษาให้ฟรีแล้วยังจะมาเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรอีกอะไรเงี้ย อ่า อันเนี้ยอยากจะพูดเป็นประเด็นเลย ไหนๆก็ถามพี่แล้วเนาะ ได้ ได้พูดแล้วก็ ไอ้ที่พูดมาเป็นประเด็นว่า เออ แล้วทำไมไม่ทำตามสัญญารีวิวนู่นนี่นั่น สัญญาตอนที่เซ็นเอาไว้คือสัญญาพรีเซนเตอร์ ซึ่งไม่ใช่สัญญารีวิว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเขาเองก็รู้ดีว่า ไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นดารารุ่นไหนใดๆก็แล้วแต่ราคาพรีเซนเตอร์มันไม่มีหรอกค่ะ หมื่นแสน แล้วยังจะมาพูดเหมือนประมาณว่าแบบ อุ๊ย เป็นหมื่น เป็นแสน อุ๊ย แปลว่ามันต้องมากกว่านั้น ใช่ค่ะ ตัวเขาเองก็รู้ว่ามันต้องมากกว่านั้น เพราะตัวเขาเองเราก็เคยเรียกไป แต่เขาบอกว่าประมาณขอความช่วยเหลือได้ไหม ว่าให้ช่วยหน่อยว่า เออ มันมีปัญหานะ ไม่ได้นู่นนี่นั่น เราก็เออ เราก็ช่วยไป จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่จากแค่ทำฟรี เขาต้องให้เงินเราด้วย ถูกต้องไหมคะ ในราคาพรีเซนเตอร์ อืม แต่กลับกลายเป็นอย่างที่พี่บอกว่า ทุกอย่างมันพูดมาแค่ แค่นิดเดียว แล้วคนไม่ได้รู้ความจริงอะ ทุกคนตี ตีความ เอ่อ ความหมายหรือว่าคำใดๆที่มันโยนมาหาเรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถามว่าน้อยใจไหม โคตรละน้อยใจ มาก
ทางแก้ไขแล้วพี่
ทางแก้ไขเหรอ พี่ว่านะตอนเนี้ย พี่ยังบอกไม่ถูกว่ามันควรจะแก้ไขยังไง มันเลยมาแบบ มันเลยมาเกินไปแล้วนะ ตอนนั้นที่แบบมีข่าวที่เราออกไปพูด คือเราแค่ต้องการคำว่าขอโทษ แล้วก็ลบคลิปบางคลิปที่มันไม่สมควรออกไป แต่ณตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติอยู่ แล้วก็มีคนมาบอกให้ฟังว่า โอ้โห คนเข้าไปดูกันถึงแบบ ห้าล้านหกล้านคน ซึ่ง อืม เราคิดว่า ห้าล้านหกล้านคนเนี่ย ที่ดูแล้วเนี่ย ไม่มีการบอกต่อใช่ไหม อันเนี้ยมันคือเป็นอะไรที่มวลชนรู้นะ ไม่ใช่แค่คนสองคน นี่คือคนทุกคนหลายๆคนรู้ ห้าล้านคนบอกต่อไปอีกห้าคน บอกต่อไปอีกห้าคน บอกต่อไปอีกห้าคน อีฉันอยู่ตรงไหน ถามหน่อยว่าคุณพูดกันเป็นเรื่องสนุกปาก คุณบอกว่าไม่เห็นเขาเสียอะไร เนี่ยแหละคือความเสื่อมเสียที่มันเกิดขึ้นมาจากที่เราเคยสร้างชื่อเสียงเรามา สามสิบ กว่าปี มันหมดแล้วเพราะแค่งานครั้งเนี้ย ถามว่าเข็ดไหม ต้องถามทุกคนดีกว่าว่าแม่ควรจะเข็ดไหม
เออพี่ต้อมคะแบบนี้มีคลินิกอื่นๆยื่นข้อเสนอว่าเออช่วยแก้นะช่วยอะไรแบบนี้ไหมมันเป็นช่วงที่แบบ
แม่แม่จะเอาอีกไหมคะ
หรือว่า
ไม่ก่อน
เออ
<laughs> ไว้ก่อน ขอรักษาหัวก่อนเนาะ <laughs>
อ๋อจะหัวก่อน ต้องต้องรักษาเพิ่มเหรอคะพี่ต้อมนอกจากมันไม่ขึ้นด้วยมัน
มันก็คงต้องรักษาแล้วค่ะ ก็อย่างที่ว่าดารามันขายรูปร่างหน้าตาเนาะ หัวมีแผลเนี่ยมันก็คือปัญหาของชีวิตแล้ว อืม
เราได้ไปเช็ค
ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอเวลาค่ะ ก็คงต้องเช็คตามตามระยะของเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็คงต้องรอแผลเข้าที่รอให้แผลเป็นมันอะไรแบบใดก่อนอะไรเงี้ย
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ต้อมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้หนูก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้ว
ถามอะไร มันมันสะเทือนใจ
พี่ต้อมยืนตรงนี้ก็ได้จะได้